Hotcoin ก็น่าจะเหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดหนึ่ง นี่ครับมันก็จะมีอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม อันนี้หน้าจอของ ก็ใช้คำว่า asset เหมือนกันเห็นไหมครับกด asset ตัวข้างล่างเนี่ย นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเหมือนกัน นะครับตรงนี้ก็กด asset เหมือนกันครับ สินทรัพย์นะมันก็จะขึ้นเหรียญขึ้นมาให้เราดู นะโดยหลักๆแล้วผมเชื่อว่าเราจะมีอยู่แค่2เหรียญนี่แหละนะครับไม่ Aqua ก็ USDT นะครับ นะเราก็แปลงจาก Aqua เข้ามาเป็น USDT นะครับอันนี้เราก็กด USDT เข้าไปครับผมจะถอนนะแต่ผมลองในตัวของ Coinstore ก่อนนะครับ พอมาหน้านี้นะครับเราก็ มีคำเดียวครับถอนก็คือ withdraw นะฮะ เดี๋ยวนี้ ครับ นะครับกด withdraw เข้าไปนะครับกด withdraw แล้วก็มันจะขึ้นคำว่า on chain มานะครับ ส่วนใน Hotcoin อาจจะกลับไปกลับมานิดนึงนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดู ว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับตรงนี้เห็นไหมเรากด asset เหมือนกันครับ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นเหรียญมาให้เรานะเหรียญนี้ก็มีอยู่เราก็ พอเราได้เหรียญเราขายมาแล้วเราก็จะได้เหรียญ USDT เราก็กดเหรียญ USDT เข้าไปนะครับที่ผมวงกลมสีเขียวนะครับ กด USDT เข้ามา อันนี้ ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะจะแตกต่างกันนิดนึงนะฮะ บางเจ้าก็ลิงก์ให้เราเลยนะครับไม่ต้องห่วงแต่ของเราเนี่ยสำหรับใน Hotcoin เนี่ยเราก็ต้องไปถอนใน balance นะครับ แต่จำนวนเหรียญขึ้นให้เราเห็นนะครับว่าเราขายเหรียญมาแล้วเราได้กี่ USDT นะครับ เนี่ยจะได้ช่องนี้มาให้เราใช่ไหม ช่องนี้มานะครับแต่ว่า ตัวนี้เราต้องไปกด withdraw เองนะครับกดเข้าไปในเหรียญนี้เลยไม่ได้นะครับเราก็ไปกด withdraw มันก็จะขึ้นเหรียญมาให้เรา นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ตัวนี้ก่อน ตัว Coinstore เดี๋ยวทำให้เสร็จเป็นตัวไปนะครับ ในหน้าของ Coinstore พอกด withdraw แล้วนะครับพอกด withdraw ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือก สิ่งที่เราเลือก ของ Coinstore มันจะมีให้เราเลือกอยู่2รูปแบบก็คือเราถอน ออกไปไว้ข้างนอก นะครับก็ใช้คำว่า on chain นะครับออกข้างนอกนะครับถอนไปอยู่ข้างนอกข้างนอกหมายความว่าไงก็ไปยังกระดานเทรดเช่น Bitkub Binance หรือแล้วแต่แต่ละท่านมีนะครับ ออกไปเลยไม่ได้อยู่ในตัว Coinstore คือออกนอก Coinstore ไปหรือแม้กระทั่งจะถอนไปอยู่ใน Hotcoin ก็ได้นะเราใช้คำว่า on chain เหมือนกันนะครับ จำตัวแรกก่อนเลยกันนะครับจำตัวแรกก่อนเดี๋ยวตัวที่2ค่อยมาอธิบายในคราวหลังนะครับ on chain มันก็จะขึ้นนี้มาให้ คราวที่แล้วผมสอนผูก ไปแล้วนะครับตอนนี้เรา ก็จะนำกลับมาใช้จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราถอนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเหมือนกับท่านที่เคยถอนตอนที่เราเอาเหรียญ USDT มาลงทุนใน Aqua ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะต้องมีตัวนี้ครับกระเป๋า อันนี้หนึ่งอันเลยนะครับแล้วก็เครือข่ายซึ่งผมเน้นอยู่เสมอครับเราจะพยายามใช้ตอนนี้นะฮะเราจะพยายามใช้เครือข่ายเดียวก็คือ เราสามารถกดได้นะครับตรงนี้ กดตรงนี้ฮะมันสามารถที่จะเลือกเครือข่ายได้ นะครับเราจะใช้อยู่ตัวหลักตัวเดียวตอนนี้ก็คือ BEP 20 นะครับ ตัวนี้หรือว่าบางคน บาง Exchange มันจะเขียนสั้นๆนะ BSC อะไรต่างๆท่านก็ลองอ่านดูนะครับ ถ้า สรุปแล้วก็คือ Binance Smart Chain ก็คือตัวนี้แหละครับ Binance Smart Chain BSC หรือ BEP 20 ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกัน นะผมก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้อยู่เสมอนะครับเพราะเราจะได้ คล่องเพียงตัวเดียวพอนะครับไม่ต้องไปจับเยอะครับ ขึ้นมานี้ตัวเลขกระเป๋านี้เราก็ไปเอากระเป๋าจากในส่วนของ Bitkub หรือ Binance มาวาง นะเราก็ต้องเปิดไปเปิดมาใช่ไหม แต่คราวที่แล้วเนี่ยผมสอนก็คือว่าให้เราตั้งไว้ก่อนเลยนะครับตั้งไว้ก่อนเลย ซึ่งทั้ง Coinstore แล้วก็ Hotcoin เนี่ย มีให้เราได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะ ตั้งเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบนี้ก่อน วิธีการตั้งก็ท่านก็จะเห็นว่าในนี้นะฮะมันจะมีรูปนะครับในบรรทัดนี้นะครับท่านนี้ นะ บรรทัดของการวางเลขกระเป๋าเนี่ยนะครับ มันจะมี สัญลักษณ์ตัวรูปคนอยู่นะครับตัวนี้ นะครับ เรากดเข้าไปได้ครับกดเข้าไป จะนำมาใช้หรือจะเพิ่มนะที่ผมมีอยู่แล้วผมมี Binance Thailand มี Bitkub มี Binance นะฮะ พอนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่ตั้งก็ท่านก็สามารถที่จะกดตัวนี้ครับได้ กด add address อันล่างเนี่ยครับ กดตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่าง ขึ้นมาให้เรานะครับ บรรทัดแรกก็ไม่ต้องไปแก้นะครับเครือข่ายก็เป็น BP 20นะ ท่านเพียงแต่เอาเลขกระเป๋า นะครับเลขกระเป๋าไม่ว่าของท่านจะเป็น Bitkub หรือเป็น Orbit หรือเป็น กระดานเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอามาใส่ในบรรทัดนี้ นะครับ แล้วก็ แล้วก็โน้ตนิดนึงว่ามันเป็นของกระดานเทรดชื่ออะไรตรงนี้นะฮะใส่ซะหน่อย นะเพื่อจะได้สะดวกเรานะครับ เพราะว่าเมื่อทำเสร็จแล้วก็กด add เข้าไปเนี่ยท่านก็จะได้ รูปแบบมาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีผมจะมีทั้ง3กระดานเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะดวกตรงไหนครับ ตรงที่ว่าเมื่อเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคราวต่อไปเวลาเราจะถอนเหรียญเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมานั่งไปเปิดกระดานเทรดอีกกระดานเทรดไม่ผมสมมติผมจะเอาเข้า Bitkub แต่ผมก็ไม่ต้องไปเปิด Bitkub มาให้ดูอีกนะครับ แทนที่จะไปเปิด Bitkub แล้วกลับไปกลับมามันก็วุ่นวายเราสามารถที่จะเลือกจากสิ่งที่เราตั้งไว้ได้เลยครับก็กดตรงรูปคนนะผมบอกว่าผมจะโอนเข้า Bitkub ผมก็เลือก ตรงนี้ ผมก็กดเลือกบรรทัดนี้เลย นะครับเราตั้งไว้แล้วนี่เป็นกระเป๋าของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็กดตรง Bitkub เห็นไหมครับมันก็จะกลับ นะทุกอย่างมันก็จะเติมให้เราเรียบร้อยเลยเลขกระเป๋านะฮะ เรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือกดจำนวนเหรียญที่เราจะถอนเท่านั้น แล้วก็ภายใต้เงื่อนไขของ กระดานเทรดเช่นอาจจะมีการยืนยันของ SMS ยืนยันผ่านอีเมลหรือยืนยันผ่าน Two Factor หรือ GA ก็แล้วแต่นะครับก็จะขึ้นมาให้เรานะอันนี้ก็จะเป็นการง่ายกับเราด้วยนะครับเพราะว่าเราผูกไว้แล้วเนี่ย เราก็จะใช้ของเราไปตลอดเพราะว่าผมก็เชื่อว่าแต่ละท่านก็คงมีกระเป๋าอยู่ไม่กี่กระเป๋าแหละนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเปิดนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะผูกกระเป๋าได้เลยตอนนี้เราถอนเราก็แค่เลือกใช้เท่านั้นเองนะครับ นะ โอเคมาถึงตรงนี้ก็ ทีนี้กลับไปให้ดูในส่วนของ Hotcoin บ้างนะครับ ตัว Hotcoin ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ผมจะถอนเหรียญก็กด นะแต่ Hotcoin เนี่ย คำว่า on chain เขาขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะตอนนั้นเราต้องไปเลือกแต่เขาก็จะมี internal ด้วย นะ internal ส่วนใหญ่ก็คือการโอนเข้าหากันแหละครับตัวนี้นะฮะ เมื่อกี้ผมลืมพูดถึง Coinstore Coinstore ก็มีอันนี้นะครับสามารถโอนเข้าหากันได้โดยไม่จ่ายค่าธรรมเนียมหมายความว่าไงบางคนอาจจะไม่มี ท่านอาจจะไม่มีกระเป๋า เพื่อจะแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาท เราอาจจะฝากกันได้นะครับโอนไปหากันนะครับ โอนไปหากันก่อนนะครับ โอนเหรียญ USDT เนี่ยนะครับโอนไปหากันก่อนได้นะครับ แล้วก็ถอนครั้งเดียวนะถอนครั้งเดียวไปอยู่ในกระเป๋าของเพื่อนนะครับที่มี กระเป๋าที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทได้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเรามีของเราอยู่ก็ใช้ on chain ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันเหมือนที่ผมอธิบายในตัว Coinstore นะครับแต่ว่ารูปแบบของเขาใช้ตัวคล้ายๆกับปักหมุดเนี่ยนะฮะ ใช้ตัวนี้ครับตัวเดียวกัน นะฮะ อันนี้เราก็สามารถที่จะผูกกระเป๋าไว้ได้ตั้งแต่ต้นอันนี้ผมก็ลองทำไปแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่เนี่ยครับผมจะมี Binance Thailand มี Bitkub มี Binance ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกใช้นะครับเวลาเราเลือกใช้เนี่ย ก็ มันก็จะสะดวกกับเรานะครับแทนที่จะขึ้นมาอย่างนี้ผมก็ต้องไปเปิดใช่ไหม เพื่อเอามาใส่นี้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปเปิดแล้วเราก็กดไอ้ตรงรูป ที่เราเคยตั้งไว้เนี่ยนะครับ กดตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหมเราเคยตั้งไว้แล้ว ปุ๊บเราก็เลือกเลยว่ารอบนี้จะถอนเข้ากระดานไหนใช่ไหมสมมติผมจะเข้า Binance Thailand ผมก็เลือกตัวบนนะตัวนี้คือ Binance Thailand นะผมก็แค่กดบรรทัดบนบรรทัดเดียวนะ มันก็จะ ถามว่า confirm ไหมนะครับผมกด confirm ปุ๊บมันก็จะเข้ามาเห็นไหมครับ นะมันก็จะขึ้นมาให้เราเลย นะครับจำนวนเหรียญ อะไรพวกนี้นะครับเราก็ไปเลือกอันนี้ผมไม่น่าจะตั้งไอ้ตัว Smart Chain ไว้นะต้องมาเลือกหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็เป็นวิธีการวิธีหนึ่งนะครับที่จะช่วยให้เราสะดวกนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ทำก็ลองทำนะครับ เพื่อว่าจะได้สะดวกในตอนที่เราได้เหรียญ USDT มาแล้วท่านก็สามารถที่จะโอนนะครับไปยังกระดานเทรดที่สามารถแปลงเป็นเงินบาทได้นะครับ โอเคครับผม มาถึงวันนี้ก็ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะครับลองไปทบทวนดูลองเปิดดูนะครับลองเปิดดูแล้วเผื่อว่า ท่านมีคำถามนะครับ ในคราวหลังมาเจอกันถ้า ผมอาจจะเลื่อนไปเป็นวันศุกร์นะครับ พฤหัสอาจจะไม่ อาจจะขอเลื่อนไปเป็นวันศุกร์เพื่อจะทีเดียวนะครับ ก็จะได้เผื่อท่านใดมีคำถามก็จะได้ถามก่อนที่จะตลาดเปิดนะครับเพราะว่ายังไงซะก็พูดกันแค่สักชั่วโมงกว่าๆเที่ยงก็เลิกมาสักเที่ยงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ลองดูนะครับว่า ไปลองเล่นดูก่อนนะผมอยากให้ทุกท่านไปลองเปิดดูก่อนนะครับ เหรียญไม่มีไม่เป็นไรนะครับท่านก็ไปลองดูว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับท่านคิดว่าท่านเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวค่อยมาถามกันนะครับ นะพอถึงเวลา เมื่อกระดานเทรดเปิดแล้วเนี่ยบางคนอาจจะตื่นเต้นนึกไม่ออกว่าจะทำอย่างไรนะครับก็ไปลองดูก่อนนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็45ท่านเหมือนกันเนาะผมก็คิดว่าไม่เยอะก็ถ้าหากท่านใดมีคำถามวันตอนนี้ก็ถามได้เลยนะครับเราพอมีเวลาสัก 3-4 นาที นะครับ แต่ถ้าไม่อยากถามก็เก็บไว้คราวหน้าหรือจะทักมาเป็น <laughs> ส่วนตัวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าผมไม่ได้ตอบเลยก็เขียนข้อความทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็จะตอบให้ทุกท่านครับ โอเคครับผมวันนี้ มีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันศุกร์ นะครับเจอวันศุกร์นะครับเจอวันศุกร์คิดว่าวันพฤหัสไม่ต้องดีกว่าเจอกันวันศุกร์เลยนะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าไม่มีอะไรก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับหวังว่าวันศุกร์ทุกท่านก็จะได้ขายเหรียญในราคาที่ พึงพอใจนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เจ๋งสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับผม